จดกระดาษจดออนไลน์จดกระดาษจดออนไลน์จดกระดาษจดออนไลน์ ถ้าใครที่กำลังจะต้องจด VAT แล้วตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะจดกระดาษหรือจดออนไลน์ดีกิ๊กมีข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบมาให้ตัดสินใจค่ะ แบบแรกค่ะคือการจดแบบกระดาษนะคะ ข้อดีคือถ้าเราเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญมากเนี่ยถ้าเรากรอกแบบฟอร์มผิดนะคะ เวลาเดินทางไปเจ้าหน้าที่ก็สามารถแนะนำแล้วก็แก้ไขได้เลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกรรมการหรือเจ้าของธุรกิจไปเองนะคะ บางครั้งนะคะ เอกสารถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราสามารถจด VAT เสร็จได้ภายในวันเดียวเลยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือต้องเดินทางค่ะ ก็ลองชั่งใจดูค่ะว่าเวลาของเรามันเป็นเงินเป็นทองขนาดไหน แบบที่สองค่ะเป็นการจดออนไลน์ค่ะ ข้อดีแบบนี้แน่นอนค่ะสะดวกประหยัดเวลาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเดินทาง แต่ข้อเสียนะคะ ที่รู้สึกว่าไม่ค่อย joy เท่าไหร่ค่ะ คือบางครั้งเวลาเราจด VAT แล้วอนุมัติในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ค่ะจะมาขอเอกสารประกอบการจด VAT ย้อนหลังทั้งเซตค่ะเหมือนกับตอนที่จดกระดาษเลยค่ะ เลยทำให้รู้สึกว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ต่างจากการจดกระดาษอยู่ดีนะคะใครที่รู้ตัวว่าปีนี้จะต้องจด VAT แล้วนะคะ ก็ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ว่าชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนค่ะ